แคบขนาดครับทางเข้ามานี่ เป็นกับ รถเฮา ย้ายบ่อครับ แต่ว่าเดินเอาครับ เขารถไอ้ย้ายเขาบ่ได้ นี่ครับ เต็มพอดีเลย ข้างๆ สองฝั่งทางนี่มีแต่กกยูคาเลยครับ โอ้ย กว่าจะฮอดบ่ออยู่ครับ ตรงย่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับ โอ้ มีแต่ ต้นยูคาครับ อัตคัดหลายครับ การไปการมา บางบ่อนี่บ่มีต้นไม้ แต่ว่าก็ถนนแคบครับ แคบเกินจนแท็กโผล่เลยครับ โผล่ออกข้างเลย พอดีให้เพิ่นย่างมาให้ครับ ผมเอากระบะเข้ามารอข้างใน ยังบ่ทันถึงเลยครับนี่ ถ่ายให้ทุกท่านได้เบิ่งกันซื่อๆ ซ้าย ซ้าย เอ้ย ซน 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 ซนครับ ซนแล้ว <laughs> ซ้ายหน่อยหนึ่ง บ่คล่องครับ <laughs> เออ แต่ก็ดีครับ พอได้ไป เวลาไปไอ้ย้ายหม่องหั้นหม่องนี้ครับ แต่คนเดียวก็จะลำบากขึ้นนี่ นี่ก็ยังก็ไคอยู่ครับ มีคนซอย แต่ว่ามันหันแคบซะเหลือเกิน มาเลย มาเลย โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอากระจกขึ้นข้างขึ้นให้เพิ่นนะ กระจกข้างมันเอาลงมาแล้วมันเกะกะเลยครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอากระจกข้างขึ้นให้ก่อน โอ้ย เบิ่งเลย สิย่างก็บอกเฮ้ยสิไปเอากระบะ ย่างบ่ <laughs> เพิ่นสิย่างครับเพิ่นว่า เดี๋ยวไปรอข้างในอีกเข้า ไปครับไปก่อนเพิ่น <laughs> พูดครับ หมุนเข้ามาอีกแล้วครับหมุนปลามาอีก โอ้ยจะคิดว่าจะได้ครับ การไปกันมาสวง ยากลำบากครับ มันก็มีทั้งหมองแคบหมองกว้างครับออกมา แต่ส่วนมากมันจะแคบแล้วครับถ้าวิทย์นี่ไปครับแต่จะเป็น ธงแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งครับเป็นหยังเนาะ โอ้ติดงาครับ ติดต้น ยูคา สวิงออกหน่อยนึง สวิงออกไปนี่ มา ย่างมาเลย สวิงออก มาเลย สวิงกลับขึ้น สวิงกลับขึ้นนะ สวิงกลับขึ้น โอ้ กลับขึ้น กับบิดตีนออกมา บิดตีนออกมา นั่นแหละครับโอ้ <laughs> โอ้ยเพิ่นก็บ่อยากจะเอามานะครับนี่ เพิ่นก็บ่คล่องเพิ่น ถ้าไปในที่กว้างๆเพิ่นก็ไปได้อยู่ครับแต่ ถ้าแบบนี้เพิ่นก็บ่อยากสู้แต่ว่าก็จำเป็นครับ นี่แหละครับ ย้ายบ่อแต่ละเที่ยว ถ้าขึ้นเทรลเลอร์ไปบางทีมันก็ถึงครับบางทีก็บ่ถึงก็จำเป็นต้องแบบนี้นะครับแต่ว่ามื้อนี้เดินอย่างเดียวครับมื้อนี้ เป็นกิโลครับต้องเดินมัน เทรลเลอร์ไปบ่ได้ นี่ครับ เลี้ยวมาตรงนี้อีกครับ เดี๋ยวเรารอเบิ่งครับ ว่า เพิ่นจะมาได้บ่ อือฮือ โอ้ยมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ เป็นหยังคือเร่งรีบแต่น้อน่าจะรอแหน่จักหน่อย อ้าว ไปจอดขวางทางกันอีกครับ
ไปทางนี้เรื่อยๆจ้ะ
เดี๋ยวนำทางเลยก็ได้ครับ
ค่ะ พอเอ๊ะ เอาแม่อีเน่า
ไปเลยครับนำทางไปเลยก็ได้ครับ ผมก็บ่จักว่าไปตรงไหนผมก็หารถครับรอรถ มาถึงแล้ว เดี๋ยวไปรออีกจุดหนึ่งครับไปรอเพิ่นอีก ตรงจุดบ่อ ไปครับเอ้า นี่ครับผมมายืนรออยู่ตรง จุดที่เราจะขุดบ่อกัน นี่ครับ จุดที่จะขุดบ่อ พื้นที่จำกัดอีกแล้วครับตอนนี้ เจอแต่พื้นที่จำกัดเลยผม แคบครับตรงนี้พื้นที่แคบแห้ง ดิน ที่หมอกของข้างนี่ขั้นตรงสูงอีกแล้วครับ ฝั่งนั้นเป็นบ้านครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นแดน นี่ครับรถเรา เดี๋ยวรับส่งต่อครับ นี่แหละครับ บ่อเฮาที่จะขุด เดี๋ยวเอารถลงไปข้างล่างก่อนครับ จะไปเบิ่งกันอีก ลงมาอยู่ในบ่อแล้วครับตอนนี้ รอแต่จะขุด เบิ่งขอบเขตครับ เบิ่งแล้วเพิ่นคือสิมาเบิ่งแหละครับรอบหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ขุด คือพื้นที่มันจะเฮ็ดยากแหละครับเพิ่นก็เลยบ่ ไอ้นี่นะครับบ่ขุด เฮามานำก้นเพิ่นครับเหลือบ่อนี้ ขุดซะก่อน ได้บ่ได้ก็ต้องลองก่อน เดี๋ยว เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้เอา ให้เบิ่งแบบนี้แหละครับซ้ำนี้ก่อน สวัสดีครับ